อเมริกาไม่ได้ขายอาวุธให้ทุกประเทศ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด ต่อให้เงินหนาเป็นลัง ต่อให้มีทองฝังดินเป็นกอง เมกาก็ยังไม่ขาย ถ้าเจอประเทศที่เสี่ยงเกินไป ไม่น่าไว้ใจเกินไป หรือพูดง่ายๆว่าชอบเอาอาวุธไปทำอะไรแปลกๆ และแน่นอน ประเทศข้างบ้านบางประเทศก็ถูกเมกามองแบบคิ้วกระตุกว่า เอ็งไว้ใจได้เหรอ อ้าวพูดถึงประเทศข้างบ้านเขมรเอ้ย อย่าเพิ่งซีเรียส ผมไม่ด่านะ ผมแค่บอกว่าเขาอาจติดโผ แต่ก็พูดตรงๆแบบไม่ต้องอ้อม เพื่อนบ้านเราบางชาติมีประวัติการใช้อาวุธแบบงงๆ บทจะยิงก็ยิง บทจะลั่นก็ลั่น เหมือนอารมณ์ขึ้นง่ายกว่า Wi-Fi ในบางหมู่บ้านอีก อเมริกาเขามีกฎเหล็กนะครับ ขายอาวุธให้เฉพาะประเทศที่ไว้ใจได้ โครงสร้างการทหารชัด ไม่เอาอาวุธไปขายต่อประเทศต้องห้าม ไม่เอาไปประกอบเหตุการณ์มั่วซั่ว เพราะงั้นบางประเทศในโลก รวมถึงบางประเทศที่ชอบพูดว่า กูจะซื้อเครื่องบินล้ำๆของเมกา สุดท้ายโดนเมกาตอบกลับว่า นั่งลงก่อนน้องยังไม่ผ่านเกณฑ์ นี่แหละครับคำตอบทำไมหลายประเทศอยากได้ เอฟ สามสิบห้า แต่ไม่ได้ F เพราะเมกาไม่ได้ขายแบบตลาดนัด อาวุธเมกามันติดตามได้ ตรวจสอบได้ ขายซี้ซั้วไม่ได้ เดี๋ยวไปโผล่สนามรบแปลกๆ แล้วเมกาปวดหัวอีก และพอพูดถึง เอฟ สามสิบห้า แหม ประเทศบางชาติชอบประกาศใหญ่โต เราจะเอา เราจะซื้อ แต่ลืมคิดว่าเครื่องบินมันไม่ใช่รถมอเตอร์ไซค์ที่ขับออกจากศูนย์ได้เลย ต้องมีระบบลูกยาวยันฐานทัพ บินขึ้นทีต้องมีเรดาร์ ระบบป้องกัน ระบบบำรุง เครื่องมือนับล้านรายการ ถามว่าเขมร เอ้ย เพื่อนบ้านเรามีไหม ผมถามเฉยๆ อย่าหาว่าแซะ แต่พูดแล้วก็ขำ เพราะบางทีเหมือนอยากเอา เอฟ สามสิบห้า ไปตั้งโชว์มากกว่าจะเอาไปบิน ที่สำคัญ เมกาจะขายเฉพาะประเทศที่มีความเป็นประชาธิปไตยที่พอรับได้ ไม่ใช่เปิดมาวันหนึ่งจะมีผู้นำลุกขึ้นพูดว่า อาวุธพวกนี้ของข้า ใครขัดใจยิงเลย อันนี้เมกาเขากลัวครับ เขาไม่อยากให้เครื่องบินราคาเป็นแสนล้านกลายเป็นของเล่นหัวร้อน และใช่ครับ เหตุผลมันก็ชวนอึ้งจริงๆ บางประเทศมีเงินแต่ไม่มีสิทธิ์ บางประเทศมีงบแต่ไม่มีความน่าเชื่อถือ บางประเทศพูดเยอะแต่ผ่านเกณฑ์ศูนย์ แต่ชอบทำตัวเหมือนผ่านทุกอย่าง อันนี้ก็ตลกดีนะ ส่วนไทยไม่ต้องห่วง ไทยซื้อได้ไหม ตอบแบบนักพากย์นะ ถ้าไทยอยากได้จริงก็ยังมีลุ้น แต่ต้องตกลงเงื่อนไขเขาให้ครบ